สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อกวยทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมทำคลิปอัปเดตนะครับ ก็ขอเริ่มต้นด้วย พระสมเด็จนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่หลวงพ่อกวยเมตตาสร้างปลุกเสกเอาไว้ในยุคแรกนะครับ วันนี้มีมาอัปเดตให้ดูกัน 5 องค์ด้วยกันนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับ แล้วก็ยังมีประเภทอื่นๆนะครับ เป็นพระขุนแผนพระศิวลีนะครับ แล้วก็ยังเป็นพระเก่าพิมพ์โบราณนะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโล วัดโฆสิตารามนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เพจบ้านกูมีดีนะครับ ก็จะรวบรวมนะครับ แล้วก็จะหาพระแท้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยได้สร้างปลุกเสกเอาไว้นะครับ มาให้ชมกันนะครับ รายการแรกนะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาพระสมเด็จปกโพ20นะครับ องค์นี้นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีเป็นที่ถามหานะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์ เล็กนะครับ เป็นพิมพ์เล็กขนาดก็คือเท่าพระสมเด็จนะครับ โดยทั่วไปนะครับ เป็นพิมพ์เล็กซึ่ง พบเจอน้อยที่จะเจอสภาพสวยสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงพุทธคุณนะครับเนี่ยผงพุทธคุณติดมาด้านหน้านี่เป็นก้อนเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะ ซูมให้ดูชัดๆนะครับ ว่านี่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ จะติดอยู่ตามฐานเล็กๆพวกนี้นะครับ ใครที่ส่องเข้าไปเนี่ยติดอยู่ที่ใบโพธิ์เห็นไหมครับ เราจะลองดูว่าเราซูมกันได้ขนาดไหนนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหน เพราะว่าใช้กล้อง ขยายส่องมันอาจจะทำให้แบบว่าไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มัวตานะครับ ก็เลยใช้ซูมแบบนี้ให้ได้ชมกันนะครับนี่นะครับ ให้เห็นเนื้อพระ ที่ชัดเจนนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะมัวหรือว่าจะชัดเจนนะครับ แต่ว่าก็พยายามจะให้เห็นให้ชัดที่สุดนะครับ ดูนะครับว่านี่ครับ พระเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะครับ แบบนี้นะครับ พระสวยเดิมนะครับ พระสวยเดิมมากนะครับ แล้วก็มีความจัดจ้านของเนื้อนะครับ มีเนื้อ ผงพุทธคุณนะครับ ประปรายอยู่ตามเนื้อพระเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าสวยสมบูรณ์เลยนะครับ องค์นี้เก็บหิ้งมาเลยนะครับ ตอนนี้พระปกโพ20แบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในพิมพ์กลางสวยๆแบบนี้นี่ เรียกว่าราคาขึ้นแตะหลักหมื่นกันเลยนะครับ สวยๆพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางเนี่ยถ้าสมบูรณ์ขนาดนี้แล้วโดยเฉพาะถ้าเป็นเนื้อน้ำมันนะครับ ราคาไปไกลกว่าหมื่นแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาให้ชมกันนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ แบ่งปันให้บูชาได้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับพระปกโพ20นะครับของหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกเอาไว้ในยุคแรกนะครับ และพระองค์นี้ก็มีในหนังสือของหลวงพ่อกวยนะครับสามารถเทียบเคียงได้นะครับสามารถที่จะ หาหนังสือหนังหานะครับมาดูเทียบเคียงได้เลยนะครับเนื้อหาชัดเจนนะครับเป็นพระแท้ที่บอกว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้นะครับก็สวยงามนะครับองค์นี้ก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับใครที่ชอบนะครับก็เห็นแล้วตัดสินใจแล้วอยากได้แบ่งบูชานะครับก็แคปหน้าจอนะครับส่ง มาที่ไลน์บ้านกูมีดีนะครับก็ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับใครที่ มีไลน์ของเราอยู่นะครับหรือถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับก็ ถ้าเป็นหมายเลขนะครับก็098 727 1062นะครับแต่ถ้าเป็นQR code นะครับเป็น QR code ก็ นี่เลยนะครับ QR code ก็จะ
หลังจากที่ทิ้งการสร้างมายาวนานถึง
เป็นแบบนี้นะครับ QR code
3 ปี จนเรียกว่าแทบจะลืมเรื่องเดิมไปแล้วด้วยซ้ำนะ
นะครับสามารถ
ครับ
add QR code เราได้เลยนะครับแบบนี้
ในที่สุด เขาก็ได้กลับมาให้เราเห็นถึงโลกประจำจักรวาลอวตาร
นะครับใครที่ ยังไม่มี
อีกครั้งใน
LINE ของ
อวตาร The Way of Water
บ้านกูมีดีนะครับก็สามารถ
ที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนธันวาคม
add QR code แบบนี้ได้เลยนะครับ
ปี 2022 ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้ข่าวถึงการมาของหนังเรื่องนี้กันมาแล้ว
มาดูองค์ที่ 2กันนะครับองค์ที่ 2 นะครับที่
วันนี้ ทาง Story ก็ได้นำข้อมูลน่าสนใจมาฝากให้คุณผู้ชมได้รู้กันถึงชนเผ่าที่กันบ้างที่มีอยู่กระจัดกระจายทั่ว
จะได้เห็นนะครับก็เป็นพระ แหวกม่านพิมพ์โบราณนะครับแบบนี้นะครับเป็นพระแหวกม่านเนื้อน้ำมันพิมพ์โบราณสวยมากนะครับ
และตามข้อมูลที่หามาได้นั้น ปรากฏอยู่ด้วยกัน 15 ชนเผ่าด้วยกันครับทั้งจากทางเล และแม่น้ำจีนเดี๋ยวทางนี้
สวยมากหลวงพ่อกวย
เราไปชมกันดีกว่าครับว่าจะมีชนเผ่าอะไรและมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรกันบ้าง
นี่นะครับหลวงปู่เมตตาจัดทำจัดสร้างเอาไว้นะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานในยุคปัจจุบันนะครับทิ้งเอาไว้เป็นมรดกให้เรานะครับ
ไปชมกันเลยครับ
เป็นพระแหวกม่านเนื้อน้ำมันนะครับที่มีความสวยมากหลายคนตามหาพระแหวกม่านของหลวงปู่เป็นที่
ก่อนอื่นนะครับ
ใฝ่ฝันของลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับพระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระแหวกม่านที่
จะพูดชื่อ หรือชื่อเผ่าชื่อชาวไทย ชื่ออะไรต่างๆให้ความใกล้เคียงกับของเรานี้ให้มากที่สุดนะครับ ของที่เราจะมั่นใจว่าการออกเสียงยังไงถูกต้องกันแน่ฉะนั้นเราขออ่านจากชื่อนี้ไว้ก่อนเลยนะครับโดยชนเผ่าที่หนึ่งนั้นมีชื่อเรียกว่าโอมาติกาดา
ได้ชื่อว่า แหวกอุปสรรคใดๆทั้งปวงนะครับใครที่ ใช้นะครับใครที่ใช้พระของหลวงพ่อนะครับก็สามารถแหวก
ซึ่งชนเผ่าโอมาติกาดาเป็นเผ่าหลักๆที่เราได้เห็นกันในอวตารภาคแรกพวกเขาเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ต้นไม้แห่งชีวิตหรือต้นไม้แห่งวิญญาณ
อุปสรรคต่างๆนานานะครับจนประสบความสำเร็จกันมาหลายต่อหลายท่านแล้วนะครับ เชื่อในพุทธคุณของ
หรือว่า Tree of Life และ Tree of Song ที่
หลวงพ่อกวยนะครับ แบบนี้นะครับหลังเป็นหลังยันเทาะนะครับ
ยาวนานที่สุดในกลุ่มคน พวกเขามีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างง่าย
แบบนี้นะครับหลังยันเทาะสวยมากนะครับ
อาจจะซัพพอร์ตใหม่ๆและวิถีในการเผาก็คือ
พระก็จะมีนะครับนิดนึงก็คือจะเป็นขอบข้างด้านล่างเนี่ยที่มีกระเทาะไปเล็กน้อยนะครับก็
ที่กันต้องมองแบบ ที่เป็นผู้นำพาจิตวิญญาณของชนเผ่า รวมถึงตัวเอง
ถือว่าเป็นธรรมดาของพระที่มีอายุอานาม
ลูกสาวเป็นคนช่วยเหลือเรื่องต่างๆ ต่อมานะครับ
หลายปีแบบนี้นะครับพระที่มีอายุอานาม 5-60 ปีแบบนี้ก็เป็นธรรมดานะครับที่จะต้อง
คนที่ได้รับการสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าคนต่อไปก็คือ สุเต้แต่เอ๋ทางของเรานั้น เข้ามาทำการสอดแนม
มี เขาเรียกว่านิดนึงนะครับที่จะมีความเรียกว่าชำรุดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสภาพพระเท่าที่เห็นองค์นี้นะครับก็ 8-90% เลยเชียวนะครับแล้วก็มีความสวยงามของเนื้อหาที่เป็นเนื้อน้ำมันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจพระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับที่น่าใช้นะครับไม่ต้องซื้อหากันเป็นหลักหลายหมื่นหลายแสนนะครับองค์นี้ราคาเบาๆนะครับ องค์นี้ราคาเบาๆไม่ถึงหมื่นไม่ถึงแสนนะครับสนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาได้เลยแท้ 100% ครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อน้ำมันนะครับ เล่นหากันเป็นสากลครับแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ มา องค์ต่อไปนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับเป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระสวยแชมป์อีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้เราเอาพระสวยๆมาให้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นสมเด็จ หลังพระศิวลีดวงแก้วนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จหลังพระศิวลีดวงแก้วนะครับสมเด็จพิมพ์นี้นะครับจะมีทั้งหลัง ปั๊มตาศิวลีดวงแก้วและไม่มีนะครับถ้ามีเนี่ยสวยๆเนี่ยโอ้โห สวยๆนี่ราคาไปไกลครับนี่ถ้าเท่ากับองค์นี้นะครับสวยๆนี่ถ้ามีหลังศิวลีดวงแก้วนี่ราคาเรียกว่าเป็นหลักหมื่นบวกลบเลยนะครับราคานี่ไปไกลมาก นะครับแล้วองค์นี้มีความสวยแชมป์เห็นไหมครับ เนื้อหาเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีความสวยนะครับขอบปิ้นนี่ก็เป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อหามีความจัดจ้านสมบูรณ์นะครับซุ้มโดยรอบมีความสวยนะครับ เนื้อหามีความสวยงามมากนะครับแล้วก็ด้านหลังพิเศษเลยนะครับองค์นี้นะครับพิเศษเลยก็คือเนี่ยครับหลังแบบนี้ครับที่เขาหากันก็คือเป็นทองของหลวงพ่อเลยนะครับนี่ครับเป็นทองของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับ ปิดทองมาแบบนี้นะครับนี่ นะครับปิดทองวัดมาแบบนี้เลยนะครับพระองค์นี้ถึงบอกว่าสวยแชมป์จริงๆนะครับ สวยแชมป์จริงๆครับใครที่อยากจะมีเก็บพระสวยแชมป์แบบนี้ไว้ขึ้นคอเลี่ยมทองสวยๆได้เลยนะครับ คือซื้อพระสวยแล้วจบนะครับแบบนี้นะครับสมเด็จพระศิวลีดวงแก้วนะครับมีเล่นหากันเป็นสากลนะครับคุณสามารถเทียบเคียงตามหนังสือของหลวงพ่อกวยได้เลยนะครับสมเด็จหลังพระศิวลีดวงแก้ว อย่าพลาดองค์นี้นะครับผมบอกเลยนะครับคุณพลาดองค์นี้แล้วไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่เดือนกี่ปีนะครับผมถึงจะหาพระที่สวยสมบูรณ์แบบนี้ได้อีกนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับพระสมเด็จหลังศิวลีดวงแก้วนะครับองค์นี้ไม่มี ยันดวงแก้วนะครับแต่ถ้ามียันดวงแก้วเนี่ยโอ้โหคุณเอ้ยราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ยดูนะครับ เส้นที่เป็นตำหนิประจำพิมพ์นี่คมชัดแจ๋วเลยนะครับนี่เส้นที่ฐานนี่นะครับคมชัดแจ๋วเลยนะครับองค์นี้ นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับท่านใดศรัทธาก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ ส่งมาที่ไลน์บ้านกูมีดี FC ได้เลยนะครับแบบนี้ เนี่ยนะครับ แป๊บเดียวเราใช้เวลาไป9นาทีแล้วนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งองค์ที่หลายคนถามหากันเหลือเกินนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีนะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ องค์นี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมน้ำมันนะครับออกจะแก่น้ำมันซะด้วยซ้ำไปนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นพระ ปกโพฐานล่องนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าโพย้อยนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับพระสวยสมบูรณ์มากนะครับพระสวยสมบูรณ์มาก แบบนี้นะครับ มีแบบที่สร้างนะครับแบบที่สร้างปี12แล้วก็ก่อนปี12นะครับแล้วก็ก่อนปี12องค์นี้เนี่ยผมก็มองว่าน่าจะก่อนปี12นะครับน่าจะก่อนดูจากอายุอานามนะครับดูจากความแกร่ง ของเนื้อหานะครับน่าจะเป็นก่อนปี12นะครับนี่ นะครับ พระสวยเดิมมากนะครับองค์นี้พระสวยมาก ก็ไม่ควรพลาดสำหรับคนที่สะสมพระปลกโพของหลวงพ่อกวยนะครับมีหลายต่อหลายคนส่งข้อความมาแล้วก็ไม่ทันนะครับก็ขายไปแล้วบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งองค์ครับที่คุณจะต้อง ชิงความไวตัดสินใจเร็วกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับปกโพองค์นี้นะครับปกโพย้อยนะครับปกโพฐานล่องของหลวงพ่อกวยนะครับในยุคแรกนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับก็รับชมเนื้อหาแล้วถูกใจแล้วนะครับก็ แคปหน้าจอนะครับแล้วส่งมาที่เราได้เลยนะครับนี่ครับอันนี้เป็นธรรมดาครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าใครซีเรียสก็มองผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบสมบูรณ์กว่านี้แต่ผมคิดว่า พระที่เราตามหาเป็นพระอายุ 50-60 ปีเนี่ยนะครับในสภาพนี้ถือว่าสมบูรณ์ทีเดียวแล้วก็ เสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละครับเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละครับเสน่ห์ที่จะบอกใครต่อใครว่าเนี่ยคือพระแท้ทันหลวงพ่อกวยนะครับพระที่มีอายุอานามประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่เรานะครับ สวยๆแบบนี้
ไหนแม่
แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ
ดูแล้วก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
องค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายที่เราจะให้ชมกันนะครับอันนี้ถ้าถือเป็นต้องถือเป็นทางอ้อม หรือเปล่านะครับ ไม่อ้อมหรอกนะครับเพราะว่าหลายคนคิดว่าเอ๊ะพระพิมพ์นี้มารวมอยู่ในพระหลวงพ่อกวยได้ยังไงพระพิมพ์นี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณจะได้แจ็คพอต2เด้งเลยนะครับ
พวกเขาจะทำหน้าที่ในการรักษา
พระพิมพ์นี้นะครับ
ธรรมชาติและแสวงหาความรู้การ
หลายคนก็คิดว่ารู้จักนะครับหลายคนก็
วิวัฒนาการด้าน
เอาพระวัดปราสาทบุญญาวาสปี06มารวมกับพระหลวงพ่อกวยได้ยังไง
สามารถผลิตวัสดุ
รวมได้ครับเพราะว่า หลวงพ่อกวยนั่งปลูกเสกในงานวัดปราสาทปี06นะครับแล้วก็มีหลายต่อหลายพิมพ์ที่หลวงพ่อกวยนำมา ถอดพิมพ์ปลูกเสกในงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีมวลสารของหลวงพ่อกวยปะปนสะสมอยู่ ในพระแต่ละองค์ด้วยนะครับ ก็ผมถึงบอกว่าการที่บูชาพระวัดปราสาทเนี่ยนะครับได้2เด้งก็คือ1เป็นพระที่หลวงพ่อกวยนั่งปลูกเสกด้วย แล้วแถมมวลสารต่างๆมีทั้งของวัดระฆังมีทั้งของบางขุนพรหมนะครับมีทั้งมวลสารต่างๆนานาของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ หลายๆเกจิที่นำมวลสารของตัวเองมาร่วมในงานนี้เป็นพิธีใหญ่สุดอันดับ2ของประเทศไทยนะครับมีพระเกจิร่วมนั่งปลูกเสก234ท่านหนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงปู่ทิมวัดทหารไร่อาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ หลวงพ่อมิ่งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อพรหมนะครับ
พันธุกรรมพืชผล
มีในยุคนั้นนะครับมาครบหมดทั้งประเทศไทยนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับโอ้ยเยอะครับเรียกว่าโฆษณากันไม่หมดนะครับเป็นพระพิธีใหญ่ซึ่งใหญ่ที่สุดรองจากพระ
อาศัยอยู่ตามพื้นที่
พิธี25ศตวรรษนะครับนอกนั้นก็จะมีพิธีของวัดปราสาทนี่แหละครับที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับและพระองค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จลาหุน หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าพระแก้กรรมนะครับ พระองค์นี้เนี่ยนะครับสมเด็จลาหุนพระแก้กรรมเนี่ยนะครับเขาพูดอย่างว่าสามารถที่จะตัดเวรตัดกรรมได้แต่อันนี้ก็คือเราเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าใครอยากรู้ประวัตินะครับปาฏิหาริย์นะครับก็ไป search ดู search หาประวัติกันได้นะครับแต่พระองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนี่ครับเป็นเนื้อที่สวยมากแล้วพระมีความสวยสมบูรณ์นะครับองค์นี้สวยแชมป์เลยนะครับทั้งหน้าตานะครับทั้งหน้าตาผิวพรรณนะครับพระไม่ผ่านการใช้นะครับให้ดูได้เลยนะครับนี่ครับคุณดูได้เลยนะครับแล้วดูมวลสารจากบางขุนพรหมจากวัดระฆังขนาดนี้นะครับ พระองค์นี้น่าใช้เป็นที่สุดนะครับ น่าใช้เป็นที่สุดนะครับก็ถ้า ใครสนใจนะครับก็องค์นี้เป็นองค์สุดท้ายแล้วสำหรับคลิปอัปเดตในวันนี้นะครับก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไลน์บ้านกูมีดีนะครับผมหวังว่าจะได้ประโยชน์ได้สาระนะครับในการอัปเดตพระของหลวงพ่อกวยที่จัดทำจัดสร้างนะครับในวาระต่างๆทั้งที่ออกในวัดโฆสิตารามและนอกวัดนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะครับถ้าเป็นประโยชน์ผมก็อยากให้พี่ๆช่วยกด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกด สแกน QR code ได้ที่ QR code ด้านหน้านี้เลยนะครับสแกน QR code ได้เลยนะครับ หรือจะแอดมาที่หมายเลข 098727 1062 นะครับย้ำนะครับ 0987271062 นะครับ 0987271062 และหมายเลข 0657147414 นะครับ ได้ตลอดเวลานะครับชอบองค์ไหนพิมพ์ไหนแคปหน้าจอแล้วส่งมาที่เรานะครับขอบพระคุณมากๆครับ